อาการนิ้วล็อกจะพบบ่อยในคนที่ใช้นิ้วมือมากนะคะ วิธีการแก้จะมีอยู่ 3 จุดด้วยกันนะคะ จุดแรกจะเป็นจุดตรงบริเวณนิ้วกลางนะลากลงมาตรงโคนนิ้ว ให้ขยื่นลงไปที่ตรงบริเวณกลางมือนะคะ แล้วก็ลองขยับนิ้วดูจะเป็นบริเวณข้อต่อของนิ้วนะ ขยื่นและกดทิศทางแรงดันเข้าหาข้อนิ้ว ดึงและยืดข้อนิ้วหมุนเป็นวงกลม 3 รอบ พับข้อนิ้วมือ 3 ครั้งติดต่อกัน เราจะรู้สึกคนที่เป็นนิ้วล็อกอาจจะรู้สึกปวดและก็เจ็บในขณะที่นวดนะคะ ให้เรานวดนะคะ แล้วก็กดจุดตรงนี้นะคะ กด 1 นาทีแล้วปล่อยนะคะ แล้วก็กดซ้ำนะ แล้วก็มาจุดที่2นะคะ ก็จะเป็นจุดที่อยู่บริเวณข้อมือนะคะ ตรงบริเวณข้อมือนะ ให้เรากดตรงบริเวณข้อมือเนี่ย ให้กดรวมๆตรงนี้เลยนะคะ กดไปเลยนะคะ 3 จุดนะ หลักๆนะคะ ก็กดนะคะ กดแล้วก็หมุนนะคะ นะคะ แล้วก็มาอีกจุดหนึ่งเป็นจุดสุดท้ายจุดที่3นะคะ ให้เราเอามือนิ้วมือของเราทั้ง4นิ้วเนี่ยทาบลงไปนะคะ จากรอยต่อที่ตรงข้อมือนะ แล้วก็ถัดไปจากที่4นิ้วเนี่ยจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ให้เรากดนะคะ1นาทีค้างไว้แล้วปล่อย กด1นาทีค้างไว้แล้วปล่อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะถ้าให้ดีนะคะ ก็ให้เราไปแช่น้ำอุ่นสัก 15-20 นาที เพื่อลดอาการอักเสบนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เมญ่าพาสวย